โอ้พี่น้อง สวัสดีครับ กรีดยางแล้วมาแยไข่มดแดงต่อนะครับพี่น้อง กับ ช่องอันหาติดเบ็ด Channel นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องโอ้ย หังน้อยๆเองดอกครับสักปั้นเลยครับ ไข่หลายขนาด สามหังพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ย ก็ อู้เจ็บเจ็บพี่น้องเจ็บ แพ้มดแดงครับพี่น้อง แพ้มดแดงกัดแพ้มดแดงกัด โอ้ย ไปไป เบิ่งพี่น้องโอ้สามหัง ไข่น้อยไข่ใหญ่นะครับปนกัน ไปไปไปเก็บไป ไข่น้อยเก็บไป ไข่แม่มด ไข่แม่มดเก็บไป โอ้ บ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย มดแดงเผาไข่พี่น้อง โอ้ ปลาหมักนัดครับ ปลาหมักนัดสวนยาง โอ้หลายครับ นี่ครับหังแดง นี่หังน้อยๆนะครับนี่ ตัวนั้นหังใหญ่แต่ว่ามันห่าง ก็เลยบ่เอาครับพี่น้องอยากห่างแน่แหละครับบ่เอาแต่อาจจะมีไข่อยู่ครับแต่ว่าบ่เอา นี่ ยังอยู่ครับ โอ้ นี่ครับ ฮังนี่ แย่เมื่อกี้ฮังนี่แหละ แย่สามฮัง เหลือจักฮัง หนึ่ง สอง ยังสองสามฮัง ปะไว้ครับ ปะไว้มันไข่อีก ฮังมดแดงเนาะครับ รังมดแดงในสวนยางนะครับพี่น้อง โอ้ หลายครับ บุกป่าครับพี่น้อง บุกป่า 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 โอ้ มีทางมดแดงเข้ามาพี่น้อง โอ้ นี่ นี่ สวนยูคาก็มีฮัง นี่ เห็นบ่ ฮังมดแดงพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้ามาแยว เห็นบ่ นี่ นี่ครับ นี่ ฮังน้อยแต่ไข่ ไข่มากพี่น้อง บุกป่าเข้ามาเลย ป่ายูคา สวนยูคานะครับพี่น้อง หกแฮง มาผู้เดียว ถ่ายผู้เดียวพี่น้อง พี่น้อง ถ่ายเอา โอ้ มะเขืออ่อนติด โอ้ เนี่ยไข่มดแดงแล้วก็สิหยอดกรดนะครับพี่น้อง โอ้ เก็บมะเขืออ่อนก่อนครับพี่น้อง โอ้ เต็มถุงเลย บุกป่าเมื่อกี้มะเขืออ่อนเต็มถุงเลย ผมบ่กินไข่มดดอกครับพี่น้องแต่ ก็หามาให้พ่อแม่นะครับ ให้ครอบครัวครับพี่น้อง วิถีชีวิต บ้านนา วิถีชาวบ้านนะครับ ไข่มดแดงครับอาหารสูง อาหารชั้นสูง ไข่มดแดง เรียกว่าอาหารภัตตาคารเลยนะครับเนี่ย ว้าว ว้าว สุดยอดสุดยอด เดี๋ยว จะไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเดี๋ยวไปแย่ต่ออีกก่อนครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ครับ